โบ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งป่นปลาทูป่นปลาทูอีกแล้วพี่น้องป่นปลาทูกินกับอันนี้แหม่อัน ผักลิ้นไม้ ผักลิ้นไม้เผา พูดนะผักลิ้นไม้เผาพี่น้องเอ้ยมันละเลิศสำเร็จแต่ อันคุยก่อนทีมา อันนี้ปาดเป็นติ้นน้อยๆมันตอก พูดนะคุยเลย แซ่บขมอ่อมร่อม ข้าวเหนียว พี่น้องขมอ่อมร่อม ข้าวเหนียวก้องเข่าก้องเข่ายายส้ม เลิศสมัยแต่นกับพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปลืมสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะพี่น้องสู่กูสู่คนอันสบายดีกันบ่จ้ะยายส้มก็สบายดีสู่มือสู่เว้นจ้ะอัน กองเขาใหญ่อันปั้นเขาใหญ่คือเก่าวะเป่าคาถามหานิยมก็เพียงเพียงเพียงให้แฟนคลับฮักแฟนคลับหลงหลงมาหายายชมพู่หลงมาแล้วหาทางออกบ่พอคุยกันมาที่นี่ โบ้ย แซ่บ หมากลิ้นไม้เผาขมอำล้ำ เลิศใช่ไหมจ๊ะ แซ่บ มันวันที่เท่าไหร่ ที่12ที่12มันบอกมันนี่วันพฤหัสเดือนธันวา ผักกันนั่นแหมกะหล่ำกะหล่ำมัน ลวก ขมอับน้ำแบบ ฮ้อนครับออสเตรเลียเมลเบิร์นฮ้อน ฮ้อนตับแตก มันช่วงหน้าฮ้อนนะ มันช่วงหน้าฮ้อน อีกเมื่อกี้อาทิตย์กับคริสต์มาสแล้วปะนะสดฮอตปนพวกเจ้าเคยกินบ่สดปนน่ะ สมัยเป็นเด็กน้อย ซดบ่ได้ ได้กินป่นต้องจ้ำเอา เฮ็ดน้ำหลายๆ ที่พ่อกับอีแม่ เฮ็ดน้ำหลายไปเลย ข้าวเหนียวไปใหญ่ๆ จ้ำต้นน้ำบก คุยก็บ่ได้ จ้ำได้อย่างเดียว ทุกข์ยากปากเปียก พี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่ลูกหลายไง พ่อกับแม่ลูกหลาย ทุกข์ยากปากเปียก ป่นถ้วยเดียวพากันจ้ำจนหนอนวิน หมากลิ้นฟ้า เนื้อแซ่บมันเข้ากันครับ บ่อยากพากย์โลด ขมมับน้ำ เลือดแต่มันแต่งเก่า คนผู้เก่า กินหยังก็แซ่บคือเก่า